เปิดค่าตัวลิซ่า brand ambassador ครอบ LVMH สาม แบรนด์ ห้า แบรนด์อิทธิพลดังระดับโลกราคาเท่านี้ค่ะ ด้วยอิทธิพลดังของลิซ่า LalisaManobal นะคะ และหลายคนก็คงสงสัยว่าค่าตัวของลิซ่าจะตกอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แบรนด์หรูต่างประเทศ ต่างก็อยากคว้าตัวลิซ่าไปเป็นพรีเซนเตอร์เป็น brand ambassador ว่าราคานั้นจะสมกับที่แบรนด์ต้องการตัวมากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ทั่วโลกหรือไม่ โดยมูลค่าค่าตัวก็พุ่งสูงปี๊ดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่หยุดเพียงเท่านี้ค่ะ โดยลิซ่ากับแบรนด์เซลีนนะคะ ได้ถูกแต่งตั้งเป็น Global Brand Ambassador ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ค่าตัวลิซ่านั้นมีมูลค่าสูงถึง แปดสิบจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ โดยตอนนี้ทั้งสองคนก็โบกมือ bye bye กันไปที่เรียบร้อย แบรนด์ แม็ก Cosmetics นะคะ ได้ถูกแต่งตั้งเป็น Global Brand Ambassador ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ค่ะ โดยมูลค่ารายได้ของลิซ่านะคะ อยู่ที่ หกแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ลิซ่าในฐานะ brand ambassador ของแบรนด์ Dentiste นะคะ โดยเจ้าของก็ชี้บอกว่าคุ้มเป็นอย่างมากเลยที่ได้ลิซ่ามาเป็น brand ambassador ค่ะ ก็อยู่ต่อกันยาวๆ ซึ่งลุกมูลค่าค่าตัวของลิซ่าก็อยู่ที่ราวประมาณ สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทไทยลิซ่ากับแบรนด์ Bvlgari นะคะ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายได้อย่างเป็นทางการค่ะ แต่ลิซ่าก็สามารถทำรายได้ให้กับแบรนด์ Bvlgari ที่พุ่งสูงปี๊ด มูลค่า high jewelry จะ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านก็สามารถขายหมดเกลี้ยงภายในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ โดยลิซ่าก็สามารถสร้างรายได้ให้กับแบรนด์ Bvlgari มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านถึง สองพัน ล้านนะคะ ในช่วงเวลานั้นๆค่ะ ซึ่งลิซ่าเองก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็น จี บี เอ ของ Bvlgari นะคะ ในเดือนกรกฎาคมในปี สองพันยี่สิบ มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ และลิซ่าได้ถูกแต่งตั้งเป็น House Ambassador ของแบรนด์หลุยส์วิกตองนะคะ ในเครือ LVMH เช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยค่าตัวก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการนะคะ แน่นอนว่าต้องหลักพันล้านขึ้นแน่ๆ แน่นอนว่าด้วยอิทธิพลของลิซ่าที่พุ่งสูงปี๊ดขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ โดยลิซ่ามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งร้อยหก ล้านนะคะ โดยลิซ่านะคะก็มีรายได้ประมาณ หกแสนสองหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวประมาณ แปดร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อโพสต์กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายได้จากการแสดงและการทัวร์คอนเสิร์ตนะคะ ก็ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทจากการทัวร์ของสมาชิก Blackpink ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ แล้วก็รายได้จาก YG Entertainment รวมถึงรายได้ของค่ายของตนเองนะคะ มีชื่อว่า Loud Company ซึ่งก็มีสื่อรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ ว่ารายได้ของค่ายของลิซ่านั้นเยอะเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ถึงราวประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ